กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีเรือรบในซีเรีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือในเมืองลาตาเกียประเทศซีเรีย ตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นชาวบ้านได้บันทึกคลิปภาพหลังจากที่อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือ การโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องบริเวณท่าเรือ คาดว่าพื้นที่เป้าหมายที่กองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีนั้นจะเป็นสถานที่ที่มีการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร ก็มีความเป็นไปได้ครับ บริเวณท่าเรือที่ลาตาเกียนั้น เป็นสถานที่จอดเรือรบ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีรายงานว่าฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียหรือกลุ่มฮายัตเรออัลเชมได้ยกกำลังพลเข้าไปในพื้นที่บางเมืองในลาตาเกีย ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียในลาตาเกีย แต่การที่อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือลาตาเกียนั้น ไม่มีการรายงานว่าเรือรบลำนั้นเป็นของใคร เป็นของกองทัพรัสเซีย หรือว่าเป็นของกองทัพซีเรียนอกจากอิสราเอลจะทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือในเมืองลาตาเกียประเทศซีเรียแล้ว กองทัพอากาศอิสราเอลยังได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่ภายในบริเวณท่าเรือทาซัต ตามการรายงานด้วยคลิปภาพจากชาวบ้านที่ได้บันทึกเอาไว้จะสังเกตเห็นได้ว่า มิสไซล์ได้พุ่งทะยานเข้าใส่เรือ ที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือทาซัตและกองทัพอากาศอิสราเอลไม่ได้เป็นการพุ่งเป้าโจมตีเพียงแค่จุดเดียว ภายในบริเวณท่าเรือทาซัตจะสังเกตเห็นได้ว่ามีเปลวไฟลุกไหม้ก่อนที่มิสไซล์อีกหนึ่งลูกจะพุ่งทะยานเข้าใส่เรืออีกหนึ่งลำ สิ่งนี้ชี้ให้เห็นได้ชัดเจนว่ามีการโจมตีเข้าใส่หลายจุดภายในท่าเรือทาซัสสำหรับท่าเรือทาซัสนั้นเป็นฐานทัพเรือของกองทัพรัสเซียครับซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ กองทัพรัสเซียได้มีการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำ เรือฟรีเกต รวมทั้งเรือลำอื่นๆอีกหลายลำ ออกจากฐานทัพเรือในทาซัส แต่ว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา กองทัพอากาศอิสราเอลก็พุ่งเป้าโจมตีทางอากาศเข้าใส่เรือที่จอดอยู่ในท่าเรือดังกล่าว ในช่วงสายๆของวันนี้สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็คงจะมีภาพถ่ายที่ชัดเจนขึ้นครับ เนื่องจากว่าเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา มันเป็นเหตุการณ์ในช่วงกลางคืน จึงยังไม่ค่อยที่จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่า กองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีเรือลำใดบ้าง สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา กองทัพรัสเซียได้มีการถอยร่นออกจากพื้นที่ที่กลุ่มฮายัตเรออัลเชมได้ยกกำลังพลเข้าไป ทั้งในพื้นที่ฮามา ในพื้นที่อาเลปโป ในพื้นที่ฮอมส์ มีการเคลื่อนย้าย ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ทั้งแพนเซอร์ เอส วัน รวมทั้ง ที โอ อาร์ ทอ ออกจากพื้นที่ทางตะวันตก ของเมืองฮามา ที่อยู่ระหว่างฮามาและฮอมส์ เคลื่อนย้ายออกจากมัสยับ ซึ่งแหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียก็คาดว่าคงจะเคลื่อนย้ายไปยังบริเวณท่าเรือทาซัส แต่ว่าฝ่ายฮายัตเรออัลเชมซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียก็สามารถรุกไปข้างหน้าสามารถยึดกรุงดามัสกัสยึดเมืองฮอมส์ได้เสร็จสมบูรณ์แบบ กองทัพรัสเซียในฐานะที่เป็นพันธมิตรของกองทัพซีเรียภายใต้การนำของบาชาอัลอาซาดประธานาธิบดีของซีเรีย คงจะมีการวางแผนและเตรียมการรับมือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วครับดังนั้นจึงมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียก็ได้มีการถอนกำลังพล ออกจากซีเรียหลายพื้นที่ครับ ล่าสุดมีการรายงานว่าทหารรัสเซียยังคงอยู่ภายในเมืองทาซัส และบริเวณฐานทัพอากาศฮาเมมิมที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองลาตาเกีย พื้นที่ที่กองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่ในลาตาเกีย แต่ว่าฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียนั้นอยู่ทางใต้ของลาตาเกียครับ และท่าเรือทาซัสนั้นก็อยู่ทางตอนใต้ของฐานทัพอากาศ ฮาเมมิม ฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซีย ซึ่งฐานทัพอากาศตรงนี้กองทัพรัสเซียได้มีการปฏิบัติการใช้เครื่องบินเข้าทำการโจมตีเข้าใส่กลุ่มฮายัตเรออัลเชมในระหว่างที่ฮายัตเรออัลเชมยกกำลังพลเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย ทั้งในพื้นที่อาเลปโป ฮามา ฮอมส์แต่หลังจากที่ฮายัตเรออัลเชมสามารถยึดฮอมส์ได้เสร็จสมบูรณ์แบบก็ไม่มีรายงานว่ากองทัพรัสเซีย จะมีการโจมตีทางอากาศใดๆอีกต่อไป คาดว่า คงจะมีการเตรียมความพร้อมในการถอนกำลังพลออกจากพื้นที่แนวหน้า และเตรียมความพร้อมในการขนย้ายยุทโธปกรณ์ทางทหารออกจากพื้นที่ สำหรับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจากการที่กองทัพอากาศอิสราเอลเขาทำการโจมตีเรือรบที่จอดอยู่บริเวณท่าเรือทั้งสองแห่งทั้งในลาตาเกียและในท่าเรือทาซัสนั้น ก็มีความเป็นไปได้ครับที่อิสราเอลได้มีการ ให้หน่วยข่าวกรองรายงานสถานการณ์หรือว่ารายงานพื้นที่เป้าหมายต่างๆ ที่เป็นพื้นที่ทางทหารของฝ่ายกลุ่มเฮชบอลเลาะห์หรือฝ่ายที่สนับสนุนเฮชบอลเลาะห์ เมื่ออิสราเอลได้มองเห็นว่าพื้นที่เหล่านั้น อาจจะเป็นภัยคุกคามอิสราเอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งคลังอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ทางทหารใดๆ อิสราเอลจึงได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ครับตามแนวทางของอิสราเอลที่ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าอิสราเอลจะดำเนินการโจมตีเป้าหมายใดๆที่จะเป็นภัยคุกคามต่อพลเมืองชาวอิสราเอล เป็นเวลาสามวันติดต่อกันแล้วครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในซีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีเข้าใส่คลังอาวุธ โรงงานผลิตอาวุธเคมีสถานีวิจัยทางด้านการทหารของซีเรีย ในพื้นที่ทางตอนใต้ของกรุงดามัสกัส ในระหว่างที่ฮายัตเรออัลเชมกำลังเตรียมการจัดตั้งระบบบริหารระบบปกครองต่างๆในซีเรียขึ้นใหม่ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่อิสราเอลยังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีพื้นที่เป้าหมายใดๆที่จะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล คลังอาวุธ พื้นที่เป้าหมายทางทหาร และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็เป็นการโจมตีเข้าใส่เรือรบที่จอดอยู่ในท่าเรือสองแห่งครับทั้งในลาตาเกียและในทาซัส แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยภาพถ่าย พื้นที่ภายในฐานทัพอากาศของซีเรียหลังจากที่อิสราเอลได้ทำการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่ฐานทัพอากาศบางแห่งในซีเรียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ส่งผลให้เฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่ภายในฐานทัพอากาศของกองทัพซีเรียได้รับความเสียหายและถูกทำลายไปหลายลำครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้มีการถอนกำลังพลทางทหารออกจากประเทศซีเรียประมาณ หกพันห้าร้อย นาย ส่งเข้าไปในยูเครน และประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนได้บอกว่า ถ้ารัสเซียชนะยูเครนรัสเซียก็จะส่งทหารกลับไปยังซีเรียอีก รวมทั้งจะมีการส่งทหารไปในประเทศต่างๆ เช่นแอฟริกา ซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบรัสเซีย และมีรายงานด้วยว่าการที่รัสเซียไปทำสงครามรุกรานยูเครนนั้นกองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไป ประมาณ เจ็ดแสน นายมีทั้งทหารที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในจำนวน เจ็ดแสน นาย กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลจะยังคงดำเนินการ โจมตีพื้นที่เป้าหมายใดๆที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอล ทั้งในเลบานอนในซีเรียไม่ว่าพื้นที่เป้าหมายตรงนั้นจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกล ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่าแล้วทหารอิสราเอลจะตรึงกำลังอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขาเฮอร์โมนต่อไปอีกนานหรือไม่อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าตราบใดที่อิสราเอลยังคงเห็นว่าจะมีภัยคุกคามต่ออิสราเอล อิสราเอลก็จะมีการดำเนินการตรึงกำลังพลไว้ภายในพื้นที่ที่เห็นว่าเหมาะสม และในช่วงเมื่อวานนี้ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลก็ได้ยกกำลังพล ลึกเข้าไปในซีเรียที่อยู่บริเวณ ที่ราบสูงโกลันที่เชื่อมต่อระหว่างที่ราบสูงโกลัน ซึ่งเป็นที่ยึดครองของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล เคลื่อนกำลังพลเข้าไปในซีเรียลึกเข้าไปประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรนั่นเป็นการรายงานเมื่อวานนี้ครับก็คงจะเป็นพื้นที่ ที่ราบลุ่มแบบคล้ายๆกับว่าเป็นเนิน จากจุดสูงสุดแล้วค่อยๆ slope ลงไปครับประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร การยกกำลังพลเข้าไปทำการตรึงกำลังเอาไว้ในซีเรียบริเวณริมชายแดน อิสราเอลซีเรียนั้นก็เป็นหนึ่งใน เป้าหมาย ในการป้องกันและเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการโจมตีจากศัตรูที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหน้าครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ